ละครชีวิตรักเรื่องคุณชายไร่ส้มตอนที่ 5 จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่แอลเรื่องมากไม่ยอมกินข้าวที่โรงอาหาร พอมาทำงานกลางแจ้งจริงๆก็เป็นลมล้มพับไปทันที ทำให้พีต้องอุ้มแอลกลับมาที่บ้าน แอลขยับตัวตื่นก่อนจะลุกขึ้นมานั่งอย่างมึนงง แอลอย่าเพิ่งรีบลุกสิ พีที่ถือข้าวต้มมารีบวางเอาไว้ก่อนจะเข้ามาหาแอล ฉันอยู่ที่ไหน ห้องพี่เอง อะไรนะ แล้วฉันไม่อยู่ห้องนายได้ยังไง แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น เสื้อผ้าฉันใครเป็นคนเปลี่ยนให้ ใจเย็นๆ เมื่อตอนเที่ยงเธอเป็นลมหมดสติไป พี่ก็เลยอุ้มเธอ พาเธอมาที่นี่ ส่วนเสื้อผ้าพี่ให้ป้าแมวเป็นคนเปลี่ยนให้ เพราะของเก่ามันเลอะฝุ่นไปหมดแล้ว เป็นลมงั้นเหรอ แอลพยายามทบทวนความทรงจำ แต่ก็รู้สึกเหนื่อยมากอย่างบอกไม่ถูก แต่จะให้เธอมานอนอยู่ในห้องของพีก็ใช่เรื่อง แอลทำท่าจะลุกออกจากเตียง พีก็ห้ามเอาไว้ เธอนอนพักให้น้ำเกลือจนหมดถุงก่อนนะ ค่อยกลับ พี่เอาข้าวต้มมาให้ ฮะ ที่ทำดีกับฉันเพราะรู้สึกผิดนะสิ ที่ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ พี่ไม่ได้รู้สึกผิดสักหน่อย พี่ทำให้เพราะพี่เป็นห่วงเธอ ทำไมต้องมาเป็นห่วง เราเป็นศัตรูกันไม่ใช่หรือไง แอลคิดไปคนเดียวต่างหากว่าเราเป็นศัตรูกัน พี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ บอกแล้วไงว่าห้ามเรียกแอลเฉยๆ ก็ได้ก็ได้ งั้นกินข้าวก่อนนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม ให้ป้อนไหม ไม่ต้องกินเองได้ แอลคว้าชามข้าวต้มมาตักกินไปคำหนึ่ง พีก็เอ่ยปากถาม ทำไมเมื่อเช้าไม่ยอมกินข้าว ก็นึกว่านายสรันมาฟ้องแล้วซะอีก ไอริน ในโลกของความเป็นจริง ทุกชีวิตล้วนต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม เธอต้องเข้าใจนะว่าที่นี่ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ ทุกคนเท่าเทียมกัน มีสิทธิ์ของความเป็นคนอยู่เต็มเปี่ยม ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เรียนจบสูงๆ แต่ความจริงใจจะหาได้กราดเกลื่อนที่นี่ พี่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเธอเปิดใจมองสักนิด เธอจะมองเห็นมันได้ไม่ยากเลย เป็นครั้งแรกที่แอลตั้งใจฟังโดยไม่ได้สอดแทรกอย่างถือดี เธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่าป้าคนครัวแรงๆแบบนั้นสักหน่อย ทั้งยังวันนี้แม้จะโดนบ่นว่าทำงานไม่ได้เรื่องแค่ไหน แต่ทุกคนก็สอนงานเธออย่างเต็มที่ เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม ฮะ ไม่เข้าใจไม่รับรู้จะกลับแล้ว ยังกินข้าวไม่หมดเลยนะ ไม่กินไม่หิว แอลเดินหนีออกไปแล้ว พีเลยได้แต่ถอนหายใจ หวังแต่ว่าแอลจะคิดได้บ้างในสักวัน ด้านแอลพอเดินหนีออกมาจากบ้านของพี ท้องไส้ก็ร้องโครกคราก เพราะดันถือดีทานข้าวต้มของพีไปนิดเดียวก็ออกมาก่อน โหยหิวเป็นบ้า ที่ห้องของเธอก็ไม่มีอะไรให้กิน แอลเลยตัดสินใจเดินออกมาถึงโรงอาหาร นี่มันก็เกือบเย็นแล้ว โรงอาหารถึงได้ว่างเปล่า อาหารก็คงจะหมดแล้วเหมือนกัน มามองหาอะไร เสียงป้าคนครัวดังขึ้นจนแอลสะดุ้ง หิวละสิท่า ข้าได้ยินพวกคนงานเขาลือกันให้แซดว่าเอ็งเป็นลม มามา ถ้าหิวเดี๋ยวจะหาอะไรให้กิน ป้าคนครัวเดินนำไปทางท้ายครัว ก่อนจะตักข้าวราดแกงเขียวหวานเหลือติดหม้อให้แอล ต้องขอโทษด้วยนะ กับข้าวมันเหลือเท่านี้ หวังว่าเอ็งคงไม่รังเกียจ แอลรับมาก่อนจะกลั้นใจตักเข้าปาก รสชาติอาหารเหลือๆกลับอร่อยมากจนแอลน้ำตาซึม แอลเลยตักข้าวกินอย่างเอร็ดอร่อย ป้าคนครัวเลยมองยิ้มอย่างเอ็นดู ขอบใจนะป้า แล้วก็ อร่อยมาก อร่อยก็กินเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องปรุงอาหารด้วยเชฟชื่อดัง ไม่จำเป็นต้องตกแต่งอย่างสวยงาม ไม่จำเป็นต้องนั่งทานอยู่ในห้องอาหารสุดหรู แต่แค่อาหารหมูที่แอลเปรียบเปรย ก็ทำให้เธอมีความสุขได้ ป้า ฉันขอโทษนะสำหรับเรื่องเมื่อเช้า แอลตัดสินใจพูดประโยคนั้นออกมาในที่สุด ก่อนจะเห็นป้าคนครัวยิ้มให้ แค่เอ็งอิ่มท้องและมีความสุขกับอาหารที่ข้าทำก็พอแล้วแหละ ป้าคนครัวบอกอย่างเอ็นดู พร้อมกับรีบไปหาน้ำหาท่ามาให้ ทั้งแอลและป้าคนครัวได้คืนดีกันในที่สุด เมื่อวานพอท้องอิ่ม แอลก็หลับเป็นตาย วันนี้เลยตื่นแต่เช้าตรู่ โดยไม่ต้องรอใครมาปลุก ปกติตะวันขึ้นกลางหัวแอลก็ไม่ตื่น แต่เพราะที่นี่ไม่มีกิจกรรมอะไรให้บันเทิงมากนัก 2 ทุ่มทุกคนก็หลับหมดแล้ว แอลเดินมาถึงโรงอาหารก็เดินไปต่อคิวรับอาหารจากป้าคนครัว จนสรันมองตามอย่างแปลกใจ กินเยอะๆเองน่ะ เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งให้พ่อเลี้ยงลำบากอีก คนงานแถวนี้เขายิ่งลือๆกันเสียหายๆลืออะไรกันไม่ทราบ ก็ลือว่าเองเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วน่ะสิ เลี้ยงจะเป็นจริงๆ ทำไมฉันจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วมันหนักหัวใครที่ไหนกัน ไอ้นี่ สรันไม่อยากพูดเรื่องที่คนเขาลือกันว่า พ่อเลี้ยงกับแอลมีความสัมพันธ์กัน เพราะยังไงซะ พ่อเลี้ยงก็เป็นเจ้านายของเขา แอลมาทำงานที่ไร่เหมือนเดิม แต่คราวนี้กลับมีสาวน้อยสาวใหญ่แวะเวียนเข้ามาหา เปียวเจ้า น้องเอาน้ำมาฮื้อ แตงไทยรีบมาเป็นคนแรก น้องแอล ตะวัน ปี้ได้ยินข่าว ปี้เป็นห่วงขนาด กินกับบ่ได้ นอนกับบ่หลับ โอเวอร์ ไอ้อย่างนั้นแตงเป็นโอ้กับน้องแอลอยู่ตัวอย่าสอด ฮะ ปี้แอลเขาบ่มองตัวหรอกเขาชอบเปิ้ล โอ้ยตัวคิดเองเออเอง น้องแอลเขาชอบเปิ้ลอย่ะ สงครามชิงสาวหล่อที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายก็บังเกิดขึ้น จนคนงานหลายคนหัวเราะ <laughs> เอ้ยแอลมันทำงานไม่ได้เรื่องจริงๆ แต่เรื่องผู้หญิงต้องยกนิ้วให้เลย แอลเลยรีบเดินหนีความวุ่นวายออกมา โดยไม่รู้ว่าเชิดกับชัยมองตามอย่างหมั่นไส้ พี่เชิดดูสิ ฉันตามจีบน้องหนึ่งไทยมาตั้งหลายปี ไม่เคยแลพอไอ้ตุ๊ดมันมาที่ไร่ น้องแตงไทยก็ละลิกละลีไปหามัน เจ็บใจชะมัด ใจเย็นนะชัย ข้ามีแผนการสั่งสอนมันแล้ว แผนการอะไรพี่เชิด <laughs> เชิดหัวเราะอย่างมีแผนการ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 5 เชิดจะมีแผนการร้ายอะไรนะ แล้วเมื่อไหร่คนที่ไร่จะรู้ความจริงว่าแอลเป็นผู้หญิงสักที ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ